สวัสดีเช้านี้นะคะ เช้านี้ลุงคริสกับสดาก็ไปเดินกันมาแล้วนะคะ ตอนนี้ลุงคริสก็เก็บมันเบอรี่นะคะ หรือว่าลูกหม่อนนะคะ จะไปใส่ในอาหารเช้าของลุงนั่นเองนะคะ ไปดูซิมันสุกเยอะไหมสดาเป็นไงเออแม่ไปด้วยไม่ได้ว่ะ ตื่นมาไม่เคยทันพวกเขาเลยนะคะ ตื่นกันเช้าแล้วเกินเบยเอ๊ะป๊าป๊าเก็บลูกหม่อนเลยลูกโอ้โห ดกไหมลุงโหมันดกจริงๆเนาะ มี เอฟ ซี บอกว่า have to take นะ Cecily we can take นะ ก็คัดนะ
Yeah.
มันดกค่ะ ดกมากเลยอะ่ะ
Let's see. Nice. A nice one, but uh,
เดี๋ยววันนี้จะทำเป็นต้มไก่ นะ
it's a lot of roots. I tell you now.
เออนี่
You know where the roots going from this tree? The roots, they will go over here.
โอ้ลุงคริสบอกว่าตอนนี้รากมันถึงนี่เลยนะคะ มัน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 ลึกมากนะคะ ตอนนี้เอาไปปลูกไว้เนี่ยพลอยู่อะ
Yeah, sure. You can.
Very good
Yeah.
เอาไปปลูกไว้ที่ไอ้นั่นของลุงนะคะ คืออ่าอ่าไอ้สาเพราะว่าปลูกอ่า เอฟ ซี บอกว่า don't near house so much เพราะ because root root อ่าหม่อนน่ะ มันมัน so deep and so long มี เอฟ ซี บอกว่าอย่าปลูกใกล้บ้านมากนะคะ เพราะว่ารากของมันนะตอนนี้ค่ะ รากของมันมาถึงเนี่ยตรงเท้าลุงคริสเลยนะคะ คือรากของมันเพราะมันถึงงามอย่างนี้ฮะต้องปลูกให้ไกลบ้านหน่อยนะคะ เดี๋ยวเขาจะเข้ามาแบบทำกระบงกระเบื้องเราแตกนะคะ ถ้ารากเขาเยอะ คือเขางามไง แล้วเขาเป็นไม้พันธุ์ใหญ่นะคะ ต้นหม่อนเนี่ยเป็นต้นใหญ่นะคะ อีกหน่อย ถ้าไปปลูกไว้ใกล้ๆสระน้ำอะไรอย่างนี้ โอ้โห นี่ค่ะลุงคริสเก็บมา ไหนนะมาดู
Breakfast.
show again นี่ค่ะ อาหารเช้าของลุง ก็ say good morning หน่อยสิ
Good morning, F C. How are you?
<laughs> Good morning เอฟ ซี สบายดีไหมสดาก็ตรงนี้นะคะ ชิลชิลโอเค เรามาคุยเรื่องอ่ะต้นหม่อนเราก่อนนะคะ ก็ คือต้นหม่อนนี่ค่ะ คิดว่าต้องเอาไปด้วยนะคะ แต่ว่าคงไม่ปลูกใกล้บ้าน เพราะว่ารากเขาเยอะมากนะคะ มีแต่คนบอกว่าเขาดีนะคะ อะไรเขาก็ดีแต่ป้าคงจะไปปลูกไว้ตรงสระอ่าบ่อบ่อเลี้ยงปลาเราค่ะ จะได้เป็นร่มให้ปลาให้เปิดด้วยเนาะเขาเขามีประโยชน์มากเลยนะคะ ทั้งลูกทั้งใบทั้งบางคนเขาบอกว่ารากเลิกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะคะ ดูไกลๆก่อนมันดกมากเลยนะคะ ดูอ่ะคือแบบทำกินทำอะไรได้แบบบางคนเอาไปทำชาได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ แต่วันนี้ก็คงจะเอายอดนะคะ เอายอดของเขาไปต้มใส่ไก่นะคะ ต้มส้มนะคะ เนี่ยดกทั้งนั้นเลย เดี๋ยวไปดูอาหารของลุงก่อนนะคะ อาหารก่อนอาหารหลัก ยอดก็เนี่ยคงเอาใบอ่อนๆเขานะคะ ไปต้ม ต้มใส่เห็นไหมนู่นออกไปข้างนอกด้วยนะคะ ยอดอ่อนๆเขา เดี๋ยวค่อยมาเก็บ อ่า นี่ค่ะ ลืมบอกไปค่ะ มี เอฟ ซี โซดานะคะ เพื่อนที่โบสถ์นะคะ นี่ค่ะ เขาทำอ่ะ เอาเก้าอี้นะคะ เอาเก้าอี้แล้วมาทำชั้นให้โซดานะคะ ก็ ใครไม่รู้ค่ะ เอามาใส่น้ำให้โซดา จริงๆต้องใส่อาหารให้โซดานะคะ นี่ค่ะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ น้องอีทนะคะ เนี่ยค่ะ เขาทำเป็นแบบซื้อเก้าอี้มาแล้วก็มาเจาะอะค่ะ เจาะแล้วก็เหมือนกับเอาจานเงี้ยค่ะ เนี่ย เดี๋ยวต้องล้าง เดี๋ยวใส่อาหารให้โซดา เขาบอกว่าถ้าโซดาก้มกับพื้นเขาจะทำให้เขากินอาหารน้อย เพราะเขาจะปวดคอนะคะ ต้องขอบคุณน้องอีทกับแฟนเขามากๆเลยนะคะ ที่ส่งมาให้โซดานะคะ บอก เอฟ ซี โซดานะคะ นี่นะคะ เขาก็เขียนมาบอกนะคะ เนี่ยเขาบอกว่าสุนัขตัวใหญ่ เวลาอ่า เวลาที่เขา ก้มมากๆตอนกินอาหารจะทำให้เขากินได้น้อยค่ะ อันนี้จะเป็นตัวช่วยให้เขากินอาหารได้พอดีทำให้เขากินอาหารได้เยอะขึ้นนะคะ เอ่อ มันไม่ค่อยสวยนะคะ ตัดอย่าตัดยากนิดนึง ให้พี่พิชาตัดให้นะคะ เนี่ยเขาเขียนมาบอกแบบนี้นะคะ น้องอีทนะคะ ต้องขอบคุณน้องอีทมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณแทนโซดาค่ะ ก็ส่วนลุงคริสนะคะ ก็ฟังข่าวประเทศเขานะคะ สวิตซี่ อุ๊ย นี่ป้าเพชซี่นะคะ แพ้แอลมอนด์มากๆเลยนะคะ ตอนแรกไม่รู้ค่ะ กินวันละ ห้าหก เม็ดเหมือนลุงคิดนะคะ โอ้โห แพ้ เราก็คิดว่าเราแพ้อากาศที่เชียงใหม่ที่ไหนได้ค่ะ ไปตรวจที่อุบลนะคะ หมอบอกป้าเพชซี่แพ้แอลมอนด์ค่ะ พอหยุดกินแอลมอนด์นะคะ มาอยู่ที่นี่ไม่มีอาการแพ้เลย ตั้งแต่อุบลค่ะ ที่ไปตรวจเลือดมาตรวจ สี่สิบห้า อย่างจำได้ไหม ที่ใครดูป้ามาตลอดเนาะ ก็จะเห็นป้าเพชซี่ที่ว่าไปอ่าโรงพยาบาลที่อุบลนะคะ โอ้โห เรานะคะ โอ้โห มาทนไม่ให้แพ้ได้ยังเขาบอกว่าเลือดแพ้สูงมาก จนเขาเอาเลือดเราไปตรวจ สี่สิบห้า อย่าง ตอนแรกก็คิดว่าแพ้ขนโซดา ที่ไหนได้ไม่ใช่นะคะ แพ้แอลมอนด์ค่ะ ขึ้นสีแดงเลยอะ โอ้โห ตอนนี้กลายเป็นกลัว หลอนเลยนะคะ เหมือนสุกสิบสามยังไงก็ไม่รู้กลายเป็นกลัวแอลมอนด์มากเลยค่ะ ตอนนี้แบบว่าโอ้กินอะไรก็ไม่แพ้ นอนห้องแอร์กับลุงคิดก็ไม่แพ้ ไม่มีจามเลยนะคะ มีนิดหน่อยนิดๆเนี่ย เพราะว่ามันเรากินมานาน ลุงคิดบอกว่ามันมีประโยชน์ ทีนี้เราก็เลยฝืนกิน คือ อยากสุขภาพดีอ่ะที่ไหนได้ โอ้โห ตัวเองแพ้ค่ะ กลายเป็นร่างกายแย่ป่วย มีแต่ป่วยหนักป่วยหนัก เพราะเรากินของที่เราแพ้ทุกวันทุกวันนะคะ ลุงคิดจะแกล้ง อย่ามาใกล้ฉันนะ ไม่ <laughs> ลุงคริสนี่ก็ชอบแกล้งนะคะ ก็เดี๋ยวให้ลุงคริส enjoy นะคะแกก็จะต้มไข่ค่ะ จะต้มไข่ของ ของลุงนะคะไอ้มันเบอรี่ที่เก็บมาเมื่อกี้ล้างด้วยนะลุง อ๋อ นี่นะคะ นี่ล้างละ มาแช่ไว้ตรงนี้นะคะ เพราะว่า <laughs> มันจะมีนกมามากินด้วยนะคะ ก็นี่ค่ะ ก็ให้ลุงทำอาหารเช้าไปเนาะก็สวัสดีนะคะ เช้าวันนี้วันหวยออกใช่ไหม today อ่ะ อ่า lottery open ด้วยนะลุง
Oh, look at that.
เออ อย่าลืม
Okay.
เดี๋ยวต้องพาสวยออกไปซื้อหน่อย
<laughs> You buy one?
ยังไม่ได้ buy เลย ยังไม่ได้ซื้อเลย
Oi! Oh no.
แล้วก็มี เอฟ ซี บอกว่าให้อ่าเขามีข่าวว่าอ่า ที่เชฟโรเล็ก
Oh yeah, yeah, thank you very much for the tip.
เอ อต้องขอบคุณมาก
I have to do that.
ๆ เลยนะคะ เป็นอ่าเป็น เอฟ ซี ที่เขาเคยสั่งมะม่วงอะไรนะ ตอนประมูลไปค่ะ ก็เลยบอกว่าให้ลุงคริสน่ะ เอาอ่าเอารถไปเช็ค เพราะว่าทางเชฟโรเล็กเขาให้ไปเปลี่ยนถุงลมฟรีนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ น่ารักมาก ๆ เลย มีแบบเหมือนแบบเหมือนมีเพื่อนทางอ่าไลน์ไปเลยนะคะ ก็แบบแนะนำดีมากป้าเพรชชี่ก็ว่าจะกินอะไรดีอะ <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวให้ลุงคริสเอ่อเขาเอ่อทำกับข้าวเขาก่อนนะคะ อันนี้แกกำลังจะต้มไข่ ไข่แบบว่าไข่อาหารเช้านะคะต้มแบบไม่สุกมาก นี่เห็นไหมมัมเบอรี่ที่เก็บมาเมื่อกี้ นี่ อันนี้ก็อาหารเช้าก่อนอาหารหลักนะคะ ของลุงคริส กินกับกาแฟเขาก่อน โอเค enjoy ลุง
I put muesli later
อือฮึ
because if I put now, it's not glow up anymore.
เอ่อนู่นนะคะ
Yes.
ตู้อะตู้อาหารอะไร มื้อแรกเขาเรียกอาหารมื้อแรก